เตือนสาวไทยที่จะมาอเมริกาด้วยวีซ่าคู่หมั้นอเมริกานะคะ อย่างที่ในหลายคนทราบนะคะว่าระหว่างวีซ่าคู่หมั้นกับวีซ่า แต่งงานนั้นวีซ่าคู่หมั้นอเมริกาจะได้มาไวมากกว่านะคะ และในหลายความสัมพันธ์นะคะ ก็คือยังไม่ชัวร์ยังไม่แน่ใจผู้ชายก็จะให้มาด้วยวีซ่าคู่หมั้นอเมริกา เคสนี้น่าสงสารมากๆนะคะเขารอวีซ่าคู่หมั้นนะคะ ก็ถือว่านานแล้วพอมาถึงความสัมพันธ์มันยากแล้วก็ยากมากๆ กว่าที่จะได้แต่งงานนะคะ เพราะต้องแต่งงานภายใน เก้าสิบ วัน กว่าที่จะได้ปรับสถานะก็คือทุกอย่างนะคะ กระบวนการทุกอย่างมันต้องแลกมาด้วยน้ำตาและความอดทนที่มากเลยนะคะ หลังจากที่ปรับสถานะรอแล้วนะคะ ก็คือใช้ระยะเวลารอกรีนการ์ดนานถึง สอง ปีครึ่งนะคะในหลายคนนะคะ อาจจะไม่ได้รอนานขนาดนั้น แต่บางรัฐบางที่บางเคสแล้วแต่กรณีเลยคุณไม่รู้เลยนะคะ ต้องคือต้องวัดดวง แล้วเมื่อมาใช้ชีวิตคู่ด้วยกันนะคะ กว่าจะได้ทำงาน กว่าจะได้ทำนู่นทำนี่นะคะ ได้ขับรถได้อะไรต่างๆ คือมันยากแล้วก็ยากมากๆ พิมอยากให้ในหลายคนได้ คิดแล้วก็พิจารณานะคะ ก่อนที่คุณจะยื่นวีซ่าตัวนี้ เพราะว่าวีซ่าตัวนี้นะคะ มันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ทุกวีซ่ามันมีทั้งหมดนะคะ แต่ว่าวีซ่าอันนี้นะคะ มันจะมีข้อเสียที่มากกว่าข้อดีนะคะ หากความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มั่นคงแน่นอนแล้วคุณชัวร์ แนะนำให้ขอวีซ่าแต่งงาน แต่หากคุณไม่แน่ใจหรือว่าอะไรพวกนี้นะคะ ก็ลองวัดดวงดู แต่ทั้งนี้นะคะ ในการเลือกวีซ่าคุณนั้นต้องถือไพ่เหนือกว่าผู้ชายจำไว้เสมอนะคะ ส่วนใครนะคะที่ติดตามพิมพ์นะคะ ก็คือพิมพ์เขียนในเรื่องของวีซ่าอันนี้นะคะ ไว้ในคัมภีร์แชทพิชิตใจฝรั่งต่างชาติเล่มที่สองค่ะ พิมพ์จำไม่ผิดนะคะ ก็คือเป็นรายละเอียดให้คุณได้พิจารณาก่อนคิดที่จะยื่นนะคะ ใครสนใจก็อยู่ในคำอธิบายเลยนะคะ สั่งกันมาได้เลย